หาชนกนี่นะ มหาชนกต้องออกแรงก่อนที่มหาชนกอ่ะจะกระโดดลงเรือมหาชนกได้ตระหนักแล้วด้วยความเห็นชอบว่า ถ้าเรือแตกเนี่ยนะทุกคนจะต้องตายหมด มหาชนกก็จึงกลืนกินขันทศกรผสมด้วยเนยเหลวเข้าไปเนี่ยเจ็ดก้อน ให้รู้ว่าเนี่ยนะมีอาหารอยู่ในท้อง แล้วเอาผ้าเนี่ยชุบน้ำมันแล้วพันตัวแล้วขึ้นไปบนเสากระโดงเรือแล้วกระโดดออกไปเนี่ยให้ไกลสักเจ็ดวาเรือมันล่มแล้วมันจะได้ไม่ดูดมหาชนกลงไปในบอกว่าเตรียมการมาแล้วอย่างดีแล้วเมื่อตกลงไปแล้วเนี่ยมหาชนกก็จบกลิ่นดูว่าแผ่นดินเนี่ยควรจะอยู่ที่ไหนแล้วก็ว่ายออกไปว่ายไป ว่ายไปเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วจึงมีนางมณีเมขลามาถามว่านี่ท่านจะว่ายไปไหน เพราะฉะนั้นในหลวงของเราบอกว่าจงมีวิริยะอันแน่วแน่จงมีความเพียรอันบริสุทธิ์จงมีความกล้าหาญ อันเป็นที่ประเสริฐ แล้วนางเมขลาถึงจะมาช่วยราชรถถึงจะมาเกย